ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ M สาวเหนือพาเที่ยว วันนี้จะพามาเที่ยววัดสูงจอหอนะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในค่ะ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่า วันที่ 4 เมษายนนะคะเขามีงานค่ะ อนุโมทนาบุญนะคะ ร่วมทำบุญได้นะคะ ส่วนจุดบริเวณด้านหน้านี้จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ อนุโมทนาบุญค่ะ อันนี้จะเป็นองค์ยักษ์แดงนะคะ ส่วนองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้องค์เขียวนะคะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นองค์พญานาคนะคะ ส่วนจุดบริเวณด้านหน้ารูปปั้นนี้จะเป็น แม่ย่าโมนะคะ หรือว่าท้าวสุรนารีนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นองค์พระนะคะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นองค์พระสังกัจจายนะคะ ค่ะ ด้านในจะเป็นองค์พระหลายๆองค์นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ส่วนจุดบริเวณด้านในนี้จะเป็นองค์พระองค์ เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็ร.5นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นองค์พระราหูนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็น รอยพระพุทธบาทนะคะ ค่ะ พระองค์ใหญ่มากๆเลยนะคะ ส่วนองค์นี้จะเป็นร.5นะคะ และองค์เล็กๆจะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะ มีองค์พระแก้วมรกตด้วยนะคะ อ๋อไม่ใช่ค่ะ เป็น พระอินทร์นะคะ สง่างามสวยงามมากๆเลยค่ะ จะเป็นองค์พระเก่าแก่โบราณหลายองค์เลยนะคะ ส่วนจุดบริเวณนี้น่าจะเป็นกองโบราณค่ะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็น เรือแม่ตะเคียนทองนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ อนุโมทนาบุญนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับ M สาวเหนือพาเที่ยว ขอบคุณที่เข้ามารับชมและเข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ